วันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณี ดิไอคอนกรุ๊ป ยังเป็นเรื่องราวที่มีการพูดถึงอย่างกว้างขวาง หลังมีผู้ถูกออกหมายจับทั้งสิ้น สิบแปด รายฐานฉ้อโกงประชาชนและอาจโดนข้อหาฟอกเงินด้วย โดยทั้ง สิบแปด รายศาลอาญาไม่อนุญาตให้ประกันตัวเนื่องจากอัตราโทษสูงนั้น มีความเห็นที่น่าสนใจจากนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติทนายความและอดีตสสจังหวัดพัทลุง ได้ให้ทัศนะมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ลองทายกันหน่อยไหม ความจริงผมจะเขียนว่าลองเดิมพันกันหน่อยไหม แต่กลัวจะมีคนหยิบไปเป็นประเด็นว่าผมชักชวนให้มีการเล่นการพนัน ก็เลยจั่วหัวว่าลองทายกันหน่อยไหม ที่ว่าลองทายคือทายว่าผู้ต้องหาคดี ดิไอคอนกรุ๊ปชุดแรก สิบแปด คนที่ทุกคนไม่ได้ประกันตัว สุดท้ายเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วจะถูกจำคุกทั้ง สิบแปด คนหรือไม่ ตามประสบการณ์ของผมผมคิดว่าไม่น่าจะติดคุกทั้ง สิบแปด คน ที่ชวนให้คิดกันคือทั้ง สิบแปด คนไม่ได้ประกันตัว หากขังอยู่สัก สาม ปีแล้วยกฟ้อง เวลา สาม ปีในคุกจะทำลายชีวิตเขาลงอย่างสิ้นเชิง แม้ทางราชการจะชดเชยให้เขาวันละ ห้าร้อย บาท แต่ไม่มีใครยอมติดคุกเพื่อรับเงินวันละ ห้าร้อย บาทหรอก ทนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติระบุว่าปัญหาคือเมื่อพนักงานสอบสวนรวบเป็นคดีเดียว จับพร้อมๆกัน ฝากขังพร้อมกัน เวลาประกันตัวถ้าศาลให้ประกันบางคน ไม่ให้ประกันบางคน ศาลก็จะถูกวิจารณ์ไปต่างๆนานา แต่การไม่ได้ประกันตัวทำให้ผู้ต้องหาที่ไม่มีเจตนากระทำผิดหรือไม่ใกล้ชิดกับการกระทำผิดแต่กระทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการหรือตกเป็นเครื่องมือของคนกระทำผิดจะได้รับความเสียหายเกินบรรยาย เรื่องนี้เป็นช่องว่างของกระบวนการยุติธรรมที่ไม่มีใครอยากจะพูดถึงเพราะพูดไปก็เข้าเนื้อ เท่ากับเอาทัวร์มาลงหน้าบ้าน ตนเป็นนักกฎหมายที่ถือหลักให้ประกันตัวเป็นหลักไม่ให้เป็นข้อยกเว้น นายนิพิฏฐ์กล่าวอีกว่าการทำคดีฟอกเงินยากตรงที่พยานหลักฐานส่วนใหญ่เป็นพยานเอกสาร เมื่อผู้ต้องหาถูกจับและไม่ได้ประกันตัวทำให้การแสวงหาพยานหลักฐานทำยากมาก กล่าวได้ว่ายากที่สุด ในขณะที่พนักงานสอบสวนอัยการอยู่ข้างนอกพวกเขาจะแสวงหาพยานหลักฐานได้โดยง่าย แต่ผู้ต้องหาหรือจำเลยรากเลือด ผมเคยทำคดีฟอกเงินคดีหนึ่ง ศาลชั้นต้นแพ้ ศาลอุทธรณ์ชนะและชั้นศาลฎีกาก็ชนะ แต่จำเลยชนะก็สิ้นเนื้อประดาตัว ผมเพียงเขียนไว้ให้อ่านแต่ไม่หวังว่าจะมีใครกล้าพูดเรื่องนี้ วันเดียวกันนี้นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายออกมาเรียกร้องให้หยุดวิพากษ์วิจารณ์ท่านววชิรเมธีพระนักเทศน์ชื่อดัง โดยนายไพศาลบอกว่าการเบียดเบียนทำร้ายพระสงฆ์เป็นบาปหนักหนาสาหัส ตกนรกโลกันมีวิบากกรรมรุนแรงมากอาจถึงขั้นตายโหง ดังนั้นขอให้หยุดเบียดเบียนท่านววชิรเมธีได้แล้ว ท่านเป็นพระเขานิมนต์ให้ไปเทศท่านก็ไปเทศ ในการเทศจะยกย่องผู้จัดรายการบ้างก็เป็นธรรมดา ไม่ถึงขั้นทำผิดตามกฎหมาย อย่าว่าร้ายหรือทำลายท่านนักเลย การสนุกสนานกับกระแสแต่จะเป็นบาปกรรมตกนรกหมกไหม้เป็นอันตรายเสียเปล่าๆ